พี่ชายข้าสัมผัสได้ไข่มุกพลังวัดมันอยู่ตัวเจ้าโกเลมนี่แหละเอามันมาเลยพี่ชายจัดไปเลย
เดี๋ยวใจเย็นๆนะน้องใจพี่กำลังตั้งสมาธิอยู่เอ้ยนี่พลังกระบี่กระบองโอ้โห อายุปูดีแล้วด้วยฉัน
เอาพี่ชายโอ้โห โอ้ผมที่รับกรรมเต็มๆเลยเนี่ยแขนขาดแล้วเนี่ยโอ้พี่เฮ้ยพี่ช่วยทีพี่เอาไป
วุฒโถ พลังสกัดจุดมันดิ้งสกัดจุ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 ด
หลังจากนั้นก็ได้กลายเป็นโอสถปีศาจและก็ไข่มุกสวรรค์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมไปกันเลยไปเกิดซะ
เฮ้ยแอบพ่อแม่หนีเที่ยวดีกว่าเฮ้ยหนีเที่ยวหนีเที่ยวเดี๋ยวกางเกงคุณ
น่าเจอข้าสั่งกักบริเวณเจ้าแล้วนะทำไมเจ้าถึงยังจะออกไปเที่ยวอีกอะลูกเอ้ยพ่อไม่ยอมให้ลูกไปเที่ยวหรอกนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้าใจไหม
มาเล่นเตะขนไก่กับแม่ดีกว่านะจ๊ะ Nezha จ๋านี่เดี๋ยวแม่จะเตะขนไก่เพื่อนลูกเองนะ <laughs> ไม่เอาอ่ะเอ้ยอยากจะไปเกรียนคนข้างนอกบ้างเอ้ยไม่ใช่อยากจะไปเล่นข้างนอกบ้างอ่ะเอ้ยถ้าพ่อแม่ผมไปเองก็ได้เชื่อ
ฮ่า
เอ้ยเจอชาวบ้านแล้วจ้านี่หัว
อ้อ อ้อ
จ้านี่โอ้สวัสดีทุกคนโอ้โหเป็นไงบ้าง
อ้อ อ้อ
อากาศดีไหมโอ้โหอากาศน่าจะดีนะเนี่ยโอ้โหตัวคนขาดไปแล้ว โอ้ยพวกนายเล่นอะไรกันเนี่ยโอ้โหเล่นฟุตบอลกันเหรอเนี่ยโอ้โหดีดีโอ้โหเป็นไงบ้างโอ้โหชมวิว โอ้วิวกำลังดีเลยใช่ไหมเนี่ย ว้าโอ้ลืมไปเราเป็นตัวดีเออใช่แกเป็นลูกแก้วสวรรค์นะแกอย่าลืมซะละเอาไปทำความดีซะ
โอเคว่าเข้าใจแล้วท่านอาจารย์
เผ่ามังกรของเราจะต้องอยู่รอด
ไม่มีใครมาเล่นกับฉันเลยอ่ะ
อาจารย์เอ๋ตัวเองเอาแล้วทำไมเรื่องมานั่งคนเดียวตรงนี้ <laughs> เอ้ยมนุษย์ป่าจะกินแดกไว้เห็นแล้วนะ
เฮ้ยไหนอะไหนอะไหนอะเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนจะได้ช่วย
เฮ้ยไม่ได้กินเนื้อเด็กมานานแล้วโอ้ยกูกินหน่อยแล้วกันเฮ้ยเนื้อมนุษย์เด็กเนี่ย
เว้ยเว้ยเว้ยพี่ช่วยด้วยช่วยผมด้วย
หยุดนะเจ้าปีศาจนะนี่คือคำบัญชาจากเจ้าหวัง
อาจ้าพลังแช่เย็น อ๋อแช่แข็งแช่แข็งอ่ะแช่แข็งแล้วแช่แข็งปลา
เอ้ย โอ้ยข้ากลายเป็นปลาแช่แข็งไปแล้วเฮ้ยปล่อยข้านะ
ได้เลยจ้า ข้ามาช่วยแล้ว
เฮ้ยน้องหนูตื่นเร็วน้องหนูเฮ้ยไอเด็กคนนี้คอหักไปแล้วอ่ะเฮ้ยไอ้จะไม่ทำอะไรเลยนะเนี่ยเฮ้ยไอ้มันคอหักเองอ่ะเฮ้ย
ชาวบ้านทุกคนเราเห็นแล้วว่าเจ้าเด็กเนี่ยมันเป็นปีศาจที่แท้จริงเราจะไม่มีวันเชื่อพวกมันเด็ดขาดนะเข้าใจไหมทุกคนเราจะไล่มันออกจากหมู่บ้านเข้าใจไหมไล่มันออกจากหมู่บ้านไล่มันออกจากหมู่บ้าน
ฮ่า ชนะชนะชนะออกจากหมู่บ้านแล้วซะฮ่าพ่าพ่าพ่าฮ่าฮ่าฮ่า
คนคนนี้เพิ่งเจอหน้าเราแท้ๆแต่เขากลับดีกับเราขนาดนี้ <laughs> เรียกว่าเป็นเพื่อนคนแรกของฉันเลยก็ว่าได้ <laughs> แต่เล่นขลุ่ยพออีกต่างหากขลุ่ยจีนซะด้วย
ว่าเล่นคุยพ่อไหม
โคตรพอเลย
ในฐานะที่นี่เป็นวันเกิดของเจ้านะข้าก็จะให้ของขวัญวันเกิดเจ้าเอาไปเลยของขวัญวันเกิดของเจ้า
โอ้โหนี่แหละของขวัญวันเกิดของฉันโอ้โหมีทั้งหอกอุ้ยและลูกล้อไฟด้วยอุ้ยแล้วผ้าพันคอสุดจ้าสุดเท่ โอ้โคตรเฟี้ยวเลยอ่ะอุ้ยครบชุดเลยอ่ะโอ้ขอบคุณนะครับท่านอาจารย์พ่อแม่ ป้าป้ามามา
เจ้าต้องคุมศาสตราวุธให้ดีๆด้วยนะเจ้า Nezha
ไอ้เจ้าหมอนั่นมันไม่รักเจ้าเลยเห็นไหม มันไม่ใช่เพื่อนเจ้า
ไม่เจง เจ้า Nezha มาหยอกว่าได้ ต่อไปนี้ว่าจะเป็นตัวยาว
เฮ้ยอย่านะปิงเลยหยุดนะ
ไอ้จ๋า เรามาขวางว่าทำไมเนี่ยว่ากำลังจะกลายเป็นวายร้ายเลยเนี่ย
เฮ้ยเจะหยุดแกเองอย่า
Come on
เอาปิงเอาเปิ้ล เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ย
โอ้โหมาทุบโอ้โหเย็นอยู่แต่เจ็บมาก
ว้ายเกือบโดน
เฮ้ยหลบเลยนี่ไงเจ๋งเลยดิ
ฝีมือไม่เบานะ <laughs> Nezha อย่างนี้ได้เจอแน่พลังแช่แข็งจ้า
เอ้ยเย็นเจี๊ยบโอ้โหเหมือนจะโดนแช่แข็งเลยอ่ะ
ลูกไฟหรือจะสู้พลังน้ำแข็ง
แล้วถ้าเป็นไฟร้อนแรงล่ะเฮ้ยนี่โอ้ยจ้านี่สะท้อน
ไอ้หยา
damage กลับมาไงเฮ้ยแกโดนแช่แข็งบ้ามันไงเข้าใจฉันหรือยังเฮ้ยมันเย็นขนาดไหนนี่ต่อด้วยไฟ
ร้อนร้อน ไอ้ไอ้ไอ้
เออข้าเป็นตัวดีพระเอกเว้ยไฟปล่อยไฟ
ไอ้ร้อนร้อน
โอ้ยตัวดีหรือตัวร้ายวะเนี่ยปล่อยไฟ
ว่าไม่ไหวแล้วว่าจะแปลงร่างเป็นมังกรจ้าแปลงร่างรอแป๊บหน่อยรายคาถาว่าจงกายร่างเป็นมังกร ดีหน้าเตี่ยของว่าเป็นมังกรว่าอะไรแกเป็นมังกรสูงเต้ แม่หนวดว่ายาวไหมอ่ะ ว่าจะดันภูเขาน้ำแข็งใส่หมู่บ้านนี่เลยนะว่า เลยเห็นแล้วจะไม่ล่ะว่าลืมมาเป็นปีศาจลือช่วยทุกคนไม่ได้หรอกนะว้า
มาจังมาจัง
ส่วนว่า เป็นลูกแก้วเทวดา ลูกแก้วสวรรค์ยังไงอ่ะ
อย่ามาพูดบ้าๆนะเอ้ยจะเป็นปีศาจหรือเทวดาข้าจะเป็นคนเลือกเองเอ้ยหัวดันโอ้ยหอกแล้วตั้งเล็บมันจะไปดันได้ไงวะเนี่ยภูเขาน้ำแข็งเฮ้ยจังหลักฟิสิกส์ก่อนเฮ้ยเฮ้ยดันดันเฮ้ย
ยอมรับความจริงซะจ้า
พ่อข้าสอนไว้เฮ้ยทางของเราเราจะต้องเปิดด้วยตัวเองเฮ้ยเชื่อมันจงเชื่อมันเฮ้ย
เฮ้ยฉันจะขอเชื่อมัน เฮ้ยฉันยังไม่ได้เอาจริงเลยขอเอาจริงก่อนแล้วกันเฮ้ย
ไอ้หยาผิดเรื่องแล้ว
อาปิงนะเรามาดีกันแต่นะเพื่อนนะเข้าใจไหมเนี่ยเอ้ยฉันก็ไม่ได้อยากจะเอาของที่เสียบนายเลยนะแต่เขาเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจกันเลย
โอเคนะจะไม่เสียบนายหรอกเอ้ยฉันก็บอกแล้วไงว่าเราเป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนคนเดียวของฉันเนี่ย
โอ้วันลืมไปซะสนิทเลยเดี๋ยวอาเตี่ยวว่ากำลังจะมา
ตัวของพวกเรา
ใช่ใช่ใช่
จะเลือกเองว่าเราอยากจะเป็นใคร
Yes จับมือ
จับมือเพื่อนจับมือ
ยังไงเจ้าก็ยังเป็นมังกรปีศาจอยู่วันจะค่ำนั่นแหละ
โอสถปีศาจสีแดงลูกแก้วสวรรค์สีฟ้ามารวมกัน เกียวชิกิบูราสกิ
เขียวชิเกะมูราสเกะไปเล
ไปเลย
ย
เอ้ยอะไรกันโอ้ยหมดข้ามีแค่เนี้ยโอ้
จริงเหรอ น่าเปลี่ยนมันจะเข้าเราด้วยขนาดนี้ เฮ้ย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 เราตายไปแล้วอย่างนั้นเนี่ยเฮ้ยโอ้ยเหลือแต่วิญญาณ เฮ้ยกายเนื้อเราไปแล้วอ่ะเฮ้ยเอาไปโง่แต่ว่าเราก็ยังถือว่ารอดนะเนี่ยดีขยับขาได้เลยแบบ
แต่ตามหลักแล้วเราตายไปแล้วนั่นแหละนะจ๊ะ ตายก็คือตายนะแม่ ไอ้แม่แล้วนี้จะพูดทำไมนักหนาเนี่ย
เอ้ย เฮ้ยแล้วใครเป็นคนบอกให้รวมพลังกันเราไอ้ไม่ได้ตายคู่เลยนะนายเนี่ยเฮ้ยนายไม่ดูเลยไม่ได้โอ้ยเตะตูดทำไมเนี่ยเจ็บเฮ้ยนี่ขอสักหมัด
เอ้ยจะไม่รวมพลังจะชนะไหมเล่า ไอ้แม่ โอ้ย
เฮ้ยพวกเจ้าอุตส่าห์รอดมาแล้วเนี่ยพวกเจ้ายังจะทะเลาะกันอีกเหรอเนี่ยเฮ้ยอย่าทะเลาะกันเข้าใจไหม
เฮ้ยนายนั่น
ก็
เฮ้ยเดี๋ยวข้า
แหละผิด
วัวบอกว่า
มีวิธี
อาปิงเอ้ย
ไงไม่โย
ช่วย
นายนั่นแหละนายนั่นแหละ
ไม่โยไม่โย โอ้เวรแล้ว
Nezha
แม่จ๋าลูกแม่ ไม่แม่จ๋า